เสียงเป็นระบบสั่นครับ
ขออนุญาต ยกออก อึ๊บ ญาต ยกออกอึ๊บ มือลง ที่จะเปิดกลวยส่งดอกไม้ธูปเทียนแพ
ราชผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยข้าราชการเพื่อจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปรับภูมิทัศน์ศูนย์ วันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราชประเทศหลายด้าน เพื่อประโยชน์ของประชาราษฎร์ หาราชการแผ่นดินให้มีความทัดเทียมกับอารยประเทศ และจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ร่วมดำเนินกิจกรรมเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธ
ขออนุญาต ยกออก อึ๊บ มือลง ทำความดีด้วยหัวใจเท่ อยู่บนค้างไว้ครับ
ท่านขามองกล้องค่ะ
แก้วนี้แก้วไข่อะสิค่ะ